สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันกับช่อง God Eye แล้วมาพบกันกับช่วง Tell the Hishory วันนี้เป็น อี พี ที่ ห้า นะครับ ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โลกได้รู้จักกับความยิ่งใหญ่ของภาพยนตร์ Jurassic Park ด้วยความสำเร็จถล่มทลายทำให้จักรวาลภาพยนตร์ไดโนเสาร์มีภาคต่อออกมาถึง สอง ภาคได้แก่ Jurassic Park The Lost World และ Jurassic Park สาม สานต่อความสำเร็จจนกลายเป็นตำนานเรื่องราวสุดยิ่งใหญ่ หลังจากนั้นกว่า สิบสี่ ปีสวนสนุกไดโนเสาร์แห่งนี้ก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง พร้อมกับการปรับปรุงโดยเจ้าของคนใหม่สู่ชื่อ Jurassic World แล้วก็สามารถสร้างความสำเร็จได้เป็นกอบเป็นกำ ขึ้นแท่นภาพยนตร์ทำเงินสูงที่สุดในโลกอีกเช่นเคย บางคนอาจจะลืมเนื้อเรื่องไปบ้าง วันนี้เราจะมาสรุปแบบเนื้อๆเน้นๆให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน รับรองว่าเต็มครบรสอารมณ์แน่นอน Jurassic Park หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จอห์น แฮมมอนด์ ประธานบริษัทอินเจนผู้มีความฝันจะปลุกชีวิตของราชาโลกดึกดำบรรพ์ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขาเป็นมหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยระดับโลก ทำให้เขาควานหาตัวนักวิทยาศาสตร์ฝีมือดีมาสานฝันดังกล่าว จนเขาได้พบวิธีการนำเลือดที่อยู่ในตัวยุงที่อยู่ในอำพันมานานกว่าร้อยล้านปี เลือดของเหล่าไดโนเสาร์จึงเป็นก้าวแรกในการปลุกชีวิตของเจ้าโลกดึกดำบรรพ์ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ความฝันในการเปิดสวนสนุกของเขาใกล้เป็นจริง แต่ดันเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตของพนักงานด้วยฝีมือของไดโนเสาร์เข้าเสียก่อน ทำให้จอห์นแฮมมอนด์ต้องเรียกตัวเหล่าผู้เชี่ยวชาญให้มารับรองความปลอดภัยของสวนแห่งนี้ พวกเขาเหล่านั้นก็คือ ดอกเตอร์อารันแกน นักบรรพชีวินวิทยา ดอกเตอร์เอลลี่ แซดเลอร์ และดอกเตอร์เอียน มัลคอม นักคณิตศาสตร์ พร้อมทั้งเหล่าผู้ถือหุ้นของบริษัทอินเจนยังได้ส่งโรโนเจเนโรทนายความให้มาเป็นพยานรับรองสวนสนุกไดโนเสาร์ด้วย ณ เกาะอิตรานูบา บริเวณไซต์เอ คือสถานที่ที่พวกเขาลงไปตรวจสอบเพื่อเสริมความมั่นใจให้กับเหล่านักวิชาการทั้งสามคน จอห์นแฮมมอนด์ก็ได้เชิญทั้งสามคนไปนั่งรถไฟฟ้าอัตโนมัติเที่ยวชมสวนในรูปแบบเดียวกับที่เขาจะทำการเปิด Jurassic Park พร้อมด้วยทิมและเล็กหลานชายของแฮมมอนด์ ทั้งหมดพากันเที่ยวชมสวนจนไปเจอไทรเซราทอปที่นอนป่วยอยู่ ดอกเตอร์เอลลี่จึงขออยู่ดูอาการเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ก่อน แม้ว่าอีกไม่นานจะมีพายุเข้ามาถล่มเกาะแห่งนี้ก็ตาม ในขณะเดียวกันนั้นโปรแกรมเมอร์ประจำ JURASSIC PARK เดนิส เนทรีได้แอบเจรจาลับๆกับบริษัทคู่แข่งในการลักลอบขโมยตัวอ่อนของไดโนเสาร์ เขาจึงดำเนินการวางแผนรบกวนระบบความปลอดภัยทั่วทั้งเกาะ เมื่อรั้วไฟฟ้าที่กักขังเหล่าไดโนเสาร์ไม่สามารถทำงานได้พวกมันจึงออกมาเพ่นพ่าน นั่นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการหนีตายของมนุษย์บนเกาะและเหล่าไดโนเสาร์ที่เป็นผู้ล่าที่สมบูรณ์แบบ นั่นทำให้แผนการเปิดสวน JURASSIC PARK ล่มลงไม่เป็นท่า จอห์นแฮมมอนด์ไร้สิทธิ์ไร้เสียงในบริษัทอินเจน ส่วนด็อกเตอร์มัลคอมก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์สติเพี้ยน หลังจากตีพิมพ์บทความโจมตีบริษัทอินเจนว่าปลุกชีพไดโนเสาร์กลับมา และมีการเสียชีวิตจากการถูกเจ้าสัตว์โลกดึกดำบรรพ์นี้สังหารกว่า สาม คน แต่นั่นไม่อาจจะหยุดยั้งแผนการของบริษัทอินเจนได้ JURASSIC PARK The Lost World หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจากแผนการเปิด JURASSIC PARK ล่มลง ทุกอย่างเหมือนจะจบ แต่ในวันหนึ่งครอบครัวนักท่องเที่ยวก็พากันไปตั้งแคมป์บนเกาะอิตราซอนา โดยที่ไม่รู้ว่านั่นคือไซต์บี อีกหนึ่งสถานที่ทดลองปลุกชีพไดโนเสาร์ให้กลับมา จนลูกสาวของพวกเขาถูกพวกมันทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส เมื่อข่าวแพร่กระจายออกไปจอห์นแฮมมอนด์ถูกปลดลงจากการเป็นประธานบริษัททันที เปิดทางให้ปีเตอร์รัตโลเข้ามาคุมแทน เขามีแผนการในการสร้าง JURASSIC PARK ขึ้นมาใหม่ กลางกรุงซานดิเอโก โดยใช้ไดโนเสาร์จากเกาะอิตราซอนา เกาะที่ไร้การเหลียวแลตั้งแต่เหตุการณ์ใน JURASSIC PARK ครั้งก่อน ทำให้พวกมันเติบโตและขยายพันธุ์ ปลุกสัญชาตญาณนักล่าจนดุร้ายกว่าเก่า แฮมมอนด์ไม่เห็นด้วยจึงได้ทำการว่าจ้างนักวิทยาศาสตร์ให้เข้าไปสำรวจที่เกาะอิตราซอนาเพื่อยืนยันว่าพวกมันอันตรายเกินกว่าจะนำเข้ามาสู่เมืองได้ นักวิทยาศาสตร์คนนั้นคือด็อกเตอร์ซาร่า ฮาร์ดิง แฟนสาวของด็อกเตอร์มัคคอมทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะต้องกลับไปอีกครั้งเพื่อช่วยแฟนสาว ท่ามกลางการตรวจสอบนั้นพวกเขาต้องคอยหลบหลีกเหล่านักล่าที่ปีเตอร์รัตโลส่งมาจับไดโนเสาร์ไปด้วย ท่ามกลางความวุ่นวายนั้นพวกเขาได้ช่วยเหลือลูกไดโนเสาร์พันธุ์ทีเร็กมาได้ แต่ไม่ทันจะได้ช่วยเหลือดี ทีเร็กตัวแม่ก็ปรากฏตัวมาโจมตีพวกเขาจนตู้คอนเทนเนอร์ที่พักของพวกเขาตกลงจากหน้าผา และหนึ่งในทีมดังกล่าวก็ถูกสุดยอดนักล่าตัวนี้สังหารไป ท่ามกลางวิกฤตนี้เองเหล่าพรานของรัตโลก็สามารถจับทีเร็กทั้งสองตัวไปได้ เมื่อพวกมันไปถึงเมืองซานดิเอโกพวกมันก็หลุดออกจากการควบคุมออกอาละวาดทำลายเมืองและไล่ปิดชีวิตมนุษย์ จนคนในเมืองต้องหนีตายกันจ้าละวัน ด็อกเตอร์มัลคอมและด็อกเตอร์ซาร่าจึงได้หาทางจับพวกมันเข้ากรงอีกครั้งจนสำเร็จ เมื่อเหตุการณ์สงบลงทางการได้สั่งให้ทีเร็กทั้งสองตัวกลับไปยังที่เกาะอีทราซอนาและประกาศให้เกาะบริเวณนั้นเป็นพื้นที่หวงห้ามสูงสุด ปิดตายไม่อนุญาตให้ผู้ใดเข้าออกเด็ดขาด ทุกอย่างเหมือนจะสิ้นสุด JURASSIC PARK สาม สองพันหนึ่ง วันหนึ่งอีริกเคอร์บี้และแฟนใหม่ของแม่เบน ได้พากันไปท่องเที่ยวที่บริเวณเกาะอีสราซอนาโดยไม่รู้อีโนอีเน จนทำให้เกิดอุบัติเหตุจนต้องลงไปบนเกาะ และขาดการติดต่อนับตั้งแต่นั้น ร้อนไปถึงพอและอแมนดาเคอร์บี้ ได้ไปว่าจ้างดรอรันแกน โดยออกอุบายให้พวกเธอบินทัวร์รอบเกาะอีสราซอนาดรอรันก็พาลูกศิษย์พวกเขาไปร่วมงานนี้ด้วย โดยแท้จริงแล้วทั้งสองคนเป็นพ่อและแม่ของอีริกเคอร์บี้ พวกเขาหลอกให้ดรอรันพามายังเกาะแห่งนี้เพื่อตามหาลูกชาย ทั้งหมดลงจอดสู่เกาะอิสราซอนาอย่างไม่ราบรื่นนัก เพราะโดนสไปโนซอรัสโจมตี แถมโทรศัพท์ดาวเทียมก็ถูกทำลายไป ทั้งหมดต้องเอาตัวรอดบนเกาะนี้ให้ได้ จนพวกเขาไปพบกับร่างของเบน แต่บริเวณเดียวกันนั้นมีวิดีโอของอีริกตกอยู่เช่นกัน ทำให้พวกเขารู้ว่าอีริกยังรอดชีวิตอยู่ จึงได้ออกตามหาอีกครั้ง แต่ระหว่างนั้นบิลลี่ลูกศิษย์ของดรอรันดันหยิบเอาไข่ของแรปเตอร์ติดมาด้วย ทำให้ทั้งหมดถูกพวกมันตามล่า ทั้งหมดพากันหนีตายไปจนถึงรุ่งเช้าจึงได้พบกับอีริก พวกเขาตัดสินใจร่องแม่น้ำเพื่อไปยังบริเวณหน้าเกาะและหนีออกจากเกาะแห่งนี้ให้ได้ ระหว่างทางดรอรันได้ยินโทรศัพท์จากดาวเทียมมาจากกองอึของไดโนเสาร์ จึงได้ติดต่อไปยังดรเอลลี่แซดเลอร์คู่หูคนเดิม แต่เขาไม่ทันได้บอกเธอว่าแค่ไซต์บีเพื่อขอความช่วยเหลือ หลังจากนั้นก็โดนสไปโนซอรัสโจมตีจนตกแม่น้ำไป ทั้งหมดพากันหนีตายอีกครั้งจนมาถึงชายหาด และได้พบกับเรานาวิกโยธินที่มาช่วยเหลือ จึงสามารถลอดหนีกลับบ้านได้ โดยบิลลี่บาดเจ็บสาหัส และเกาะแห่งนี้ก็ถูกทิ้งร้างเอาไว้อีกครั้ง